ขุนเขาทะมึนใหญ่ในไพรพฤกษ์
กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง มีข้าราชการตำรวจที่จะพ้นจากราชการ เมื่อสิ้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สิบห้า ท่าน ดังนี้
และราตรีป้องกันแดนไทย
หนึ่ง ร้อยตำรวจเอกกัมพล ขุนทวี รองสารวัตรป้องกันปราบปรามกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง
เมื่อประชา ไร้ทุกข์เราเป็นสุขใจ
สอง ร้อยตำรวจเอกจักรพงษ์ ไชยรัตน์ รองสารวัตรป้องกันปราบปรามกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง สาม ร้อยตำรวจเอกนิพล เทียบมา รองสารวัตรป้องกันปราบปรามกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง สี่ ร้อยตำรวจเอกบุญแถม นาคแก้ว รองสารวัตรป้องกันปราบปรามกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง ห้า ร้อยตำรวจเอกปัญญา ภูพวก รองสารวัตรป้องกันปราบปรามกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง หก ร้อยตำรวจเอกพูลศักดิ์ สุพรรณ์ รองสารวัตรป้องกันปราบปรามกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง เจ็ด ร้อยตำรวจเอกเพชรรัง นามกร ผู้บังคับหมวดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง
ตชด ย่อมาจากตำรวจชาย
แปด ร้อยตำรวจเอกไพรัตน์ เจริญพงศ์ ผู้บังคับหมวดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง
ไกล มาป้องกันเขตรักษา
เก้า ร้อยตำรวจเอกมิตรยา ธรรมชอบ รองสารวัตรป้องกันปราบปรามกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง
พี่จะทน ลง
สิบ ร้อยตำรวจเอกรังสรรค์ พรจันเท้า รองสารวัตรป้องกันปราบปรามกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง
ขอน้ำกินขันเถิดนะนามน
สิบเอ็ด ร้อยตำรวจเอกลี โคตละ รองสารวัตรป้องกันปราบปรามกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง
ว่าบน ขออยู่ด้วยคน
สิบสอง ร้อยตำรวจเอกสงวน พลงาม ผู้บังคับหมวดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง
ตัวพี่กลับ มีเสียม
สิบสาม ร้อยตำรวจเอกสุภกิจบุญที รองสารวัตรป้องกันปราบปรามกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง
ปลูกถั่วงา อยู่กับขวัญตา
สิบสี่ ร้อยตำรวจเอกอภิเอกชาญสมร รองสารวัตรป้องกันปราบปรามกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง
วิ่งวอนผ่าน
สิบห้า ร้อยตำรวจเอกอัมพลใสกระจ่าง ผู้บังคับหมวดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง
พวกกระผมกำลังมีแฟน เอ็นดูเถิดครับ
และเข้าโครงการเกษียณอายุราชการก่อนกำหนดจำนวนสามท่านคือ
ทดแทน
หนึ่ง พันตำรวจโททรงชัยเทพวงศา ครูสบสามกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง สอง ร้อยตำรวจเอกจิรวัฒน์ศรีลาศักดิ์ รองสารวัตรป้องกันปราบปรามกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง สาม ดาบตำรวจสมภารคุณอำสา ผู้บังคับหมู่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง
วิ่งวอนผ่านถึงท่านผู้การรักษา
เจ็ดร้อยยี่สิบ เดือน สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย วัน ห้าแสนสองหมื่นห้าพันหกร้อย ชั่วโมง ที่พวกพี่ๆได้เดินทางมาจวบครบวาระเกษียณอายุราชการอย่างเต็มภาคภูมิ พันตำรวจเอกกรินวัฒน์ภูวัฒนติการ ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง พร้อมน้องๆ ข้าราชการค่ายสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ขออวยพรให้พี่ๆ มีความสุข มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คุณงามความดีที่พวกพี่ๆ ได้กระทำมาตลอดนั้น สมควรได้รับการยกย่อง เชิดชู ประกาศเกียรติคุณ สืบไป
ตชดนามโยตำรวจชายแดน อยู่ห่างไกลแสนยากแค้นก็ต้องทน สู้ไม่ถอย ไว้ลายเพื่อไทยทุกคน ไม่เคยบ่นทรหดอดทนสมชายชาติเสือ ยอม